ตอนนี้ผมกำลังจะขับรถไปที่จังหวัดสระแก้วนะครับผม คือต้องบอกก่อนว่าคุณพ่อคุณแม่ของแฟนผมเนี่ยเขามีรีสอร์ทอยู่ที่จังหวัดสระแก้วครับผม ซึ่งมันเป็นช่วงเทศกาลแบบใกล้ๆจะปีใหม่เนาะ แฟนผมก็เลยลงไปช่วยคุณพ่อคุณแม่รับลูกค้าอะไรประมาณนี้ครับผม ก็เลยเดี๋ยววันนี้ว่าจะลองขับไปเที่ยวแถวๆสระแก้วดู ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเที่ยวเสร็จปุ๊บเราก็จะแวะไปหาแฟนกัน ว่าจะอยู่ที่นี่ประมาณสัก3 วัน 2 คืนอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็ขับกลับประมาณนั้น โอ้ยโกลเด้นปอก โอเคครับผมหลังจากที่ขับรถมาประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้นะครับผมก็มาถึงจังหวัดสระแก้วแล้วฮะแล้วผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะแวะเที่ยวกันก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปที่รีสอร์ทนะครับผมคิดว่าวันนี้มันอาจจะเวลาน้อยแล้วเพราะว่าผมขับรถมาก็ใช้เวลานานพอสมควรก็เลยคิดว่าน่าจะไปแวะที่ละลุก่อนเพราะว่าละลุมันเป็นจุดหนึ่งที่ใช้เวลาไม่นานพอดีผมเพิ่งเปิด Google Map ก็อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับอีกประมาณ24 นาทีไปกันต่อครับ เส้นถนนใหญ่ก่อนที่จะเลี้ยวมาถึงเส้นทางที่จะไปละลุเนี่ยรถใหญ่ค่อนข้างขับเร็วมากนะครับผมใครที่จะมานี่เราขับรถไม่แข็งนี่ต้องระวังเลยนะครับผมนอกจากเส้นทางมันจะคดเคี้ยวแล้วเนี่ยก็ต้องระวังรถใหญ่แล้วก็รถเร็วด้วยนะฮะอันนี้อีก15 กิโลก็จะถึงละลุแล้วครับผมนี่จะมีป้ายบอกทางตลอดเลยนะฮะว่าละลุละลุละลุนะฮะ นี่ฮะแยกเลี้ยวละลุอีก11 กิโลโอเคครับ คือตอนนี้ผมเห็นป้ายละลุประมาณ10 ป้ายแล้วแต่ว่ายังไม่เห็นละลุเลย <laughs> คือไกลพอสมควรเลยครับผมเอาจริงๆทางมันถนนดีเลยนะแต่ว่าปัญหาคือมันอาจจะขึ้นเนินลงเนินเยอะหน่อยถ้าเป็นรถที่แบบอย่างรถผมอย่างเงี้ย MG3 เงี้ยมันก็อาจจะลำบากนิดนึงนะต้องคอยชะลอเป็นพักๆครับผมอันนี้เป็นป้ายที่อันน่าจะ20แล้วครับผมนี่ครับละลุ4นี่น่าจะป้ายสุดท้ายแล้วครับอีก 1.5 กิโลเมตรถึงละลุครับผมไปรอดูกันว่าจะถึงละลุเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้เราต้องลงไปข้างล่างนะครับเพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้เอารถยนต์ส่วนตัวเข้าไปครับผมเดี๋ยวผมจะไปขึ้นรถเขากันแล้วก็นั่งไปดูกันครับผมมีแค่ผมคนเดียวเลยเพราะว่าวันนี้ไม่มีใครเข้ามากันนะฮะวันจันทร์เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าละลุเป็นยังไงนะครับผมไปกัน นี่ถึงแล้วใช่ไหมฮะแล้วผมต้อง ได้ครับผม ได้แล้วผมก็เดินเล่นแล้วเดี๋ยวผมก็เดินไปหาลุง ได้ครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วทางเดินเข้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหวหรือเป็นหน้าผาหรือเป็นอะไรเลยแต่ว่ามันเป็นทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่แน่ไม่นอนฮะต้องใช้ความเคยชินแล้วก็ความชำนาญในการขับรถมากนะครับผมอย่างคุณลุงนี่เขาก็เข้าออกกันวันละ 3-4 รอบอยู่แล้วซึ่งมั่นใจได้เลยว่ามันน่าจะปลอดภัยครับผม ในขณะที่ผมเองเพิ่งมาครั้งแรกหน้าก็สั่น แต่ว่า ลุงขับเก่งจริงครับผมเดี๋ยวเรามาเดินดูกันว่าละลุเป็นยังไงบ้างนะ ตัวละลุเนี่ยนะฮะจากที่ผมได้ถามคุณลุงเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นตัวชั้นหินหรือชั้นดินที่มันอยู่ใต้ดินลึกๆอะครับผมซึ่งมันก็ถูกฝังไว้นานใช่ไหมแล้วมันก็โดนน้ำฝนของที่เนี่ยกัดเซาะจนกลายเป็นชั้นหินที่มันโผล่ขึ้นมาแปลว่าเมื่อก่อนเนี่ยพื้นดินเนี่ยมันจะอยู่สูงประมาณนู้นเลย แล้วมันก็ถูกฝนกัดเซาะลงมาเรื่อยๆจนเป็นพื้นที่เราเดินอยู่ตอนนี้ครับผม คือถ้าเกิดเปรียบเทียบก็คือเหมือนตอนนี้เราอยู่ในดินเนาะซึ่งมันก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แปลกเหมือนกันนะครับผมก็คิดว่าละลุเนี่ยจะเป็นแค่แบบชั้นดินที่มันแบบว่าถูกก่อขึ้นมาอะไรประมาณนี้ก็เพิ่งรู้ว่ามันคือชั้นหินที่ถูกกัดเซาะลงไปเนาะแล้วก็แข็งแรงมากซึ่งในอนาคตเนี่ยชั้นดินพวกนี้มันก็จะยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆจากการที่ฝนมันตกขึ้นเรื่อยๆเนาะซึ่งลุงเขาก็บอกอยู่นะครับว่าทุกๆปีเนี่ยตรงนี้มันจะยิ่งลึกขึ้นไปเรื่อยๆประมาณนี้ทีละนิดทีละหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งในอนาคตเป็น10 ปีเป็น100 ปีมันอาจจะสูงขนาดแบบเสียดฟ้าอะไรอย่างนี้เลยก็ได้ครับผม คือตรงที่เราเดินผ่านกันมาเมื่อกี้ตรงที่เป็นหินของละลุเนี่ยมันให้อารมณ์คล้ายกับแกรนด์แคนยอนเหมือนกันนะแต่เป็นแบบแกรนด์แคนยอน size mini อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยฮะให้ดู แกรนด์แคนยอนปะ แกรนด์แคนยอนอยู่นะผมชอบบรรยากาศหนึ่งของที่นี่มากตรงที่ว่าแบบ มันมีความเป็นเหมือนหน้าผาจำลองในหนังอะในหนังมันจะเป็นหน้าผาใหญ่ๆใช่ปะเป็นเหมือนอะเคยดูเรื่องแมดแม็กไหมแมดแม็กที่แบบวิ่งกลางทะเลทรายอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วแบบอันเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบทะเลทรายของแมดแม็กย่อส่วนอะซีนเนี้ย ใครเคยดูซีนที่แบบว่าเอ้ยมันแลกน้ำมันมาเฮ้ยผมชอบมาก ขอบอกก่อนเลยแล้วกันว่าละลุตรงเนี้ยเป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยมากคือการที่เรามาที่นี่ในวันอย่างวันนี้เป็นวันจันทร์เนาะคุณลุงเขาบอกว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณรอบ2รอบไม่เกิน3รอบประมาณเนี้ยซึ่งวันเนี้ยผมมาเป็นรอบแรกของลุงเขาผมว่าบรรยากาศอ่ะมันคง ไม่ได้คึกคักไปกว่านี้มากหรอกแต่ว่าคนก็อาจจะเยอะกว่านี้นะแต่ว่าบรรยากาศคงยังเงียบสงบแบบนี้แหละซึ่งผมรู้สึกว่าจุดนี้เป็นจุดที่ถ้าคุณมาสระแก้วอ่ะคุณควรมาที่นี่ฮะเพราะว่ามันเป็นจุดที่สวยแล้วก็ไม่ได้หาเจอได้ทุกจังหวัดเนาะโอเคไป ชุบ อ่างเก็บน้ำพระปรง ใช้เวลาประมาณ 46 นาที โอเค ไม่ไกลมาก ฮะ โอเคครับผม 45 นาที 46 กิโล ถึงตอน 4 โมงครึ่ง น่าจะได้อยู่นะ ไป
อืม
เขาไปถึงเขื่อนพระปรงประมาณ 4:50 อะทันไหมเธอว่าทันไหม
อาจจะทัน
โอเคเดี๋ยวไปถึงแล้วบอกอีกทีแล้วกัน
ได้
โอเคตอนนี้เขาออกแล้วแป๊บนึงแหละรอแป๊บ
โอเค
ตอนนี้เราอยู่ใกล้ที่จะถึงเขื่อนพระปรงกันแล้วครับผมต้องแก้นิดนึงเนาะไม่ใช่เขื่อนพระปรงต้องเรียกว่า อ่างเก็บน้ำพระปรง ก็ใกล้ถึงแล้วครับ อีกไม่เกิน15นาทีน่าจะถึงละ เส้นทางตรงนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางที่สายธรรมชาติเนาะบรรยากาศดีมากตลอดทางเลยแล้วก็แดดลงตลอด โอ้ย โอ้ย เจ็บเจ็บ
เจ็บพี่เจ็บ
ไงคิดถึงกันเหรอ
พี่บอมตก
เมื่อกี้พ่อเธอ บอกให้เขาจอดแล้วบอกว่ารีบไปรีบไปต้นไม้จะหล่นลงมาแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะไปเถื่อนไม่ทันแล้วเพราะมัน5 โมงเย็นแล้วครับผมฟ้าก็เริ่มมืดแล้วยิ่งเป็นหน้าหนาวโดยที่มันมืดไวครับผมเราก็เลยคิดว่าน่าจะไปเขื่อนวันพรุ่งนี้แทนเดี๋ยวเรากินข้าวกับพ่อแม่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก็ไปปางสีดาแล้วตอนเย็นค่อยมาที่อ่างเก็บน้ำพระปรงครับผม สวัสดีครับ ตอนเช้าวันนี้เป็นเวลา 10 โมงแล้วครับ ผมเพิ่งออกมาจากรีสอร์ทเมื่อกี้ครับผม แล้วเดี๋ยวผมว่าจะขับไปเที่ยวเล่นที่ ปางสีดาฮะ ไม่แน่ใจว่าขึ้นไปบนอุทยานได้ไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแน่ๆก็คือเป็นน้ำตกปางสีดา แล้วก็ เดี๋ยวจะแวะไปดูตรงอุทยานนิดนึง ถ้าเกิดไปได้เราก็จะไปเดินเล่นดู แต่ถ้าเกิดไม่ได้ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่อ่างเก็บน้ำพระปรงครับ ที่อยู่ตรงรีสอร์ทเรา ที่ออกมาปางสีดาก่อน เพราะว่าอ่างเก็บน้ำเนี่ยเขาไปกันตอนเย็นๆเนาะ พระอาทิตย์ตกอะไรแบบนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาขับรถไปปางสีดากันไป1 ชั่วโมง เจอกันครับผม
เที่ยวเนาะ
ครับผม
ขอหลักฐานดูหลักฐานหน่อย
อ๋อ นี่ครับ
อุณหภูมิแป๊บหนึ่งพี่
ประวัติ อ๋อ ได้ครับ
ได้ครับโอเค
ครับผม
ทั้งหมด70 บาทเนาะ
โอ้ครับผม ตอนนี้เราเข้ามาในตัวอุทยานแห่งชาติปางสีดาแล้วครับ เขาบอกให้ขับรถช้าๆ แล้วก็ห้ามบินโดรนนะฮะ นี่ก็เป็นบัตรเข้ามานะครับผม เราเสียค่าเข้าทั้งหมด 70 บาทครับผม มีค่าคนเข้าทั่วไปก็คือคนไทยเนี่ยแหละ 40 บาท แล้วก็ค่าเอารถเข้าอีก 30 บาท ก็จะมีป้ายบอกทางเป็นระยะระยะนะครับ ว่าเป็นจุดกางเต็นท์ เป็นจุดดูผีเสื้อ ที่แรกที่ผมจะไปน่าจะเป็นน้ำตกครับผม ตอนนี้ผมกำลังเดินลงในเนินน้ำตกของปางสีดานะครับ ช่วงนี้คนมาเที่ยวน้อยมากเลย เมื่อกี้มันเขียนอยู่ว่ายอดในคนที่มาปัจจุบันตอนนี้มีกี่คนใช่ไหม ตอนนี้มีแค่ 25 คน นี่ไงเห็นน้ำตกแล้ว ตอนลงมาก็ลืมตัวครับว่า เดินลงมาไกลมาก ไป ครบละ ก็คือเดินยันยอดจนมาถึงชั้นล่างสุดนะครับผม แล้วเราก็ต้องเดินขึ้นไปชั้นกลาง เพราะว่าเราจะกลับรถของเรา <laughs> สวยดีครับ เพราะถ้ามีโอกาสก็อยากให้มากันทุกคนเลย เพราะว่ามันก็เงียบๆสงบ แล้วก็น้ำใสมาก โอเคครับ หลังจากขึ้นรถมาก็ขับมาเรื่อยๆ ก็กำลังจะออกไปที่โซนที่ไม่ใช่ถนนแล้วฮะ เป็นโซนดินแดงละ ไม่ใช่กรุงเทพนะครับ ดินแดงแบบ แดงเลยอะครับผม ก็กำลังจะไปจุดชมวิวผีเสื้อ ซึ่งเมื่อกี้ก็ผีเสื้อเยอะแล้วตรงนี้ก็มีผีเสื้อ ยังจะไปจุดชมวิวผีเสื้ออีกนะ ผมได้บทสรุปแล้วครับผมเรากลับกันครับเพราะว่าเราไม่สามารถไปต่อได้ฮะคือในส่วนของตรงที่เป็นทางขึ้นไปเมื่อกี้ที่เราเลยถนนธรรมดาขึ้นไปเนี่ยรถผมนี่พอไปถึงเขาก็บอกเลยว่าไม่ไหวนะน้องไม่น่าได้ก็เลยต้องกลับครับผมไป กลับรีสอร์ทกัน แล้วเราก็มีแขกไปด้วยหนึ่งคนเฮ้ยทักทายกล้องหน่อยเพื่อน นี่มาดูเร็วมาดูเร็ว มีแขกนะฮะนี่ครับข้าวผัดครับผมโกลเด้นมาผมเองนี่คนดื้อประจำวันนี้ ข้าวผัดนั่นเองโกลเด้นปลอม แล้วในที่สุดผมก็ได้เข้ามาใน อ่างเก็บน้ำพระปรงครับผมวิวด้านหลังที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยคือส่วนของอ่างเก็บน้ำพระปรงที่ถ่ายจากในมุมของกรมชลประทานครับซึ่งจริงๆตรงนี้มันเป็นในส่วนของราชการเนาะการที่จะเข้ามาก็ต้องขออนุญาตนะครับอย่างผมก็ขออนุญาตทางป้อมยามเรียบร้อยแล้วเขาก็อนุญาตเพราะว่าจริงๆแหล่งตรงนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วแล้วเขาก็ไม่ได้มีกฎเข้มงวดอะไรมากมายอาจจะเข้มงวดในเรื่องของแบบกฎระเบียบเรื่องของทิ้งขยะเรื่องของดื่มสุราอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับแต่สำหรับคนมาเที่ยวทั่วไปนี่ก็ขออนุญาตเข้ามาได้เลยครับ ผ่านเปิดให้สุดเลยนั่นแหละ
มันปีนออกไปเว้ยรอบที่แล้วอะ
นี่ มีคนขับรถให้แป๊บหนึ่ง จะได้ถ่ายให้เต็มที่นะฮะข้าวผัด ไปเลยได้ออกมาถ่ายแล้ว คนขับรถให้มันก็ดีอย่างนี้นี่เองฮะโผล่หัวมา
อุ้ย
ผัดขึ้นมาด้วยเปล่าไม่เอา
ไม่เอา
<laughs> ไปเลยครับกลับรีสอร์ทกันฮะ
Let's go
เส้นนี้เป็นเส้นแบบ วิวธรรมชาติเนาะ
เธอโผล่
ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่อ่ะเพราะรถมันน้อยอ่ะมันเป็นเส้นในเขื่อนอ่ะ
เธอโผล่แบบเนี้ยแหละไปเลยไปลงตรงรีสอร์ทเลย
อะไรนะ
เธอโผล่แบบเนี้ยไปลงตรงรีสอร์ทเลย ให้แม่กูงง
โดนแม่ด่าแน่มาอย่างเงี้ย
ไม่ได้โผล่คนเดียว
อ้าวถึงรีสอร์ทแล้วนี่
ใช่
นี่ครับออกมาจากรีสอร์ทประมาณเท่าไหร่อ่ะประมาณ600 เมตรมั้ง ประมาณ600 เมตรก็จะถึงรีสอร์ท
ออกจากเขื่อนมาหรือเปล่า
พูดผิด ออกจากพระปรงอ่างเก็บน้ำด้วยไม่ใช่เขื่อนออกจากอ่างเก็บน้ำมาประมาณ500 เมตรอ่ะน่าจะ
อ้าวมันไม่ได้เรียกว่าเขื่อนหรอกเหรอ
อ่างเก็บน้ำจ้าอ่างเก็บน้ำพระปรง
หรอ
ออกจากอ่างเก็บน้ำมา500 เมตรนะครับผมเลี้ยวซ้ายก็ถึงรีสอร์ทที่ดีที่สุดในสระแก้ววู้
วู้
เพราะมีรีสอร์ทเดียว
ฮู้
<laughs> รีสอร์ทชื่ออะไรครับคุณลูกตอบหน่อยสิ
วิมานบ้านนาโฮมสตูค่ะ
ฟาร์มสเตย์
เออฟาร์มสเตย์
เนี่ยประมาณบ้านนาฟาร์มสเตย์ อันนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับรอลูกมาทำให้
ฟาร์ม อาจจะยังไม่ดีมากค่ะ
แต่ว่าพร้อมพักผ่อน เฮ้ยมีลูกค้าข้างหลัง
แต่ถ้าอยาก
พ่ออยู่นี่ <laughs> ทุกคนงงลงรถ กัน ลงยังจะลงยัง ไปลงล่างกันนะ ปิดข้างบนให้หน่อย อีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นโซนนิติบุคคลนะครับของ วิมานบ้านนาฟาร์มสเตย์นะครับผมโซนนิติบุคคล แล้วก็มี พนักงานนิติครับผมคนนั้นเป็นพนักงานนิตินะครับผมแล้วก็เป็นคนสวนด้วย แล้วก็เป็นคนขับรถ คนเอาของเป็นทุกอย่างเลยนะครับก็คือพ่อของบอบนั่นเอง นี่ จากที่พูดคุยกับคุณพ่อแฟนผมเนี่ยรีสอร์ทเนี่ยก็สร้างมา 13 ปีแล้วครับเป็นรีสอร์ทที่อยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำพระปรงมากที่สุดครับห่างกันประมาณ500 เมตรเองจากที่ผมถ่ายให้ดูกันสำหรับใครที่ชอบความร่มรื่นของธรรมชาติเนี่ยหรือว่าชอบดูดาวในตอนกลางคืนผมแนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับผมรับรองว่าประทับใจแน่นอนครับ แล้วก็ถึงเช้าวันที่จะเดินทางกลับกรุงเทพครับคุณพ่อคุณแม่ได้พาไปกินข้าวร้านหนึ่งครับผมที่ชื่อว่าสมปองปลาเผาเป็นร้านที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำพระปรงเลยครับถ้าเรานั่งกินข้าวร้านนี้นะครับเราจะสั่งอาหารมาแล้วก็ได้ดูวิว360องศาของอ่างเก็บน้ำพระปรงไปด้วยซึ่งเป็นจุดจุดหนึ่งครับที่คิดว่าคนที่มาสระแก้วเนี่ยห้ามพลาดเลยเพราะว่านอกจากจะบรรยากาศดีแล้วก็อาหารอร่อยมากๆอีกด้วยซึ่งนั่นทำให้ผมแน่ใจเลยครับว่าใครที่ได้มาสระแก้วจะต้องตกหลุมรักที่นี่แบบผมแน่นอนครับ ไปแล้วครับพ่อสวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจังหวัดสระแก้วอาจจะไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่น่าสนใจสำหรับผมสักเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ผมได้รู้แล้วครับว่าทุกจุดหมายปลายทางเนี่ยมันมีคุณค่าอยู่ในตัวมันเองเสมอ มันแค่รอวันที่คุณจะได้เข้าไปสัมผัสมันก็เท่านั้นเองครับ